เรียกได้ว่ามาช้านิดหนึ่งนะแต่ก็มาเรียบร้อยนะฮะในวันนี้เนี่ยเราจะทำการสอนแบบผ่าน Night หนึ่งในอีเวนต์ฮาโลวีนในโหมด Hard กัน โดยวันนี้นะฮะเราจะใช้เพียงแค่ สอง ตัวเท่านั้นนะ ซึ่งก็เป็นอะไรที่แบบค่อนข้างง่ายดายมากๆเลย โดยตัวแรกที่เราจะใช้นะฮะก็คือครูกบอสนะ เป็นตัวที่เราจะปลดล็อกตอนประมาณเลเวลสามสิบ นะ ถ้าเกิดผมจำไม่ผิด ซึ่งไม่ใช่ร่างทองนะฮะเป็นร่างปกตินะ ก็ทำการใส่มา แล้วก็อีกตัวหนึ่งจะเป็นตัว damage เสริมตอน late game นะ คุณจะเอาแบบตัวอะไรมาก็ได้ที่คุณคิดว่า damage มันแรงที่สุด แต่ผมจะเอาแบบสำหรับมือใหม่มากที่สุดเลยแล้วกันนะฮะ นั่นก็คือตัวของ Militant นะ ซึ่งตัวนี้ใส่มาปุ๊บ โอเค แล้วก็ไปเลยกันนะฮะ กดเล่นมาแล้วก็กดโหมด Hard แล้วก็กด Solo ไปเลย ต้องบอกก่อนนะฮะว่าไอ้เซตนี้เนี่ยผมไปเอามาจากฝรั่งอีกทีหนึ่งนะ ซึ่งผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปแล้วกัน แต่ว่าผมดัดแปลงเขานิดนึงนะฮะ คือของเขาเนี่ยคือเขาจะใส่แค่ตัวเดียวคือคุกบอสเลยนะ แต่ว่าผมแบบเอาชัวร์ใส่ damage เสริมมาด้วย โดยขั้นตอนเริ่มแรกมานะฮะ เราก็ต้องทำการกด ready ไปก่อนนะ แล้วเดี๋ยวมันก็จะมีเนื้อเรื่องมาให้เราดูกัน นี่มีการแบบ
Has been detected at an unspecified location.
cutscene บางอย่างนะฮะเอาเป็นว่าข้ามไปก่อนแล้วกันนะ
Requesting agents to the
เราไม่สนแล้วกัน เราไม่อ่านเนื้อเรื่อง แล้วก็ขั้นแรกนะฮะทำการวางคุกบอสมาที่โค้งนี้นะสองตัว ก็วางให้มันเข้าแบบโค้งให้ได้มากที่สุดอะตรงนี้แล้วกันตัวแรก แล้วก็ตัวที่สองอยู่ข้างๆกันคุมโค้งให้ได้เยอะๆ เรียบร้อย แล้วจากนั้นนะฮะเราจะทำการอัพทั้งสองตัวเนี่ยให้กลายเป็นเลเวลหนึ่งก่อน ก็อัพไปตัวหนึ่งแล้วก็รออีกตัวหนึ่ง
God Cube to create a portal to Exo's prison.
ซึ่งมันมีเสียง dialogue ด้วยนะสำหรับอีเวนต์นี้ซึ่งผมสามารถปิดได้ไหมเนี่ยรู้สึกว่าแบบมันหนวกหูเหลือเกินอ่ะโอเคผมสามารถ mute cutscene ได้อ่าแต่ผมไม่สามารถ mute dialogue ได้อืมเอาเป็นว่าช่างมันแล้วกันนะ ก็อัพมาตอนนี้นะฮะกลายเป็นเลเวลหนึ่ง สองตัวแล้ว และต่อไปนะฮะเราจะอัพเป็นเลเวลสองทั้งสองตัว คือเราจะแบบค่อยๆกระจายทีละตัวไปนะฮะผมเลยไปแบบพูดทีเดียว ซึ่งเอาจริงๆไอ้สูตรนี้ผมเซอร์ไพรส์อย่างหนึ่งนะ คือตอนแรกเนี่ยผมคิดว่า minigun มันจะทำได้ดีกว่านี้ คือแบบเอา minigun spam ไปเลยอ่ะ เพราะว่าตอนแรกเราก็ได้เงินมาพันหกอยู่แล้วนะฮะ แต่ว่าผลสรุปคือ minigun ไม่สามารถฆ่าบอสทันได้นะ คือ minigun DPS น้อยกว่าคุกบอสได้ไงก็ไม่รู้อ่ะ เราก็เลยใช้คุกบอสแทนนะ คือแบบคุกบอสเหมือนกับกลายมาเป็นลูกรักของ จี เอ็ม ไปเรียบร้อยนะฮะจังหวะนี้ เอาล่ะ แล้วก็อัพไปนะฮะ ตอนนี้ก็กลายเป็นเลเวลสอง สองตัวแล้วนะ แล้วต่อไปนี้นะฮะ ให้เราเนี่ยทำการสแปมเวลสองนะฮะ ให้ครบ ห้า ตัวไปเลยนะ ซึ่งเป็น limit ของคุกบอสเขา step ก็เหมือนเดิมนะฮะ คือให้เราเนี่ยพยายามวางให้มันคุมโค้งอย่างเนี้ยให้ได้มากที่สุด ซึ่งจังหวะนี้ตอน wave สี่มันจะระทึกนิดนึงนะฮะ เพราะว่ามันมีแบบมีตัวล่อการโจมตีมานะ แล้วก็มีการ combo กับตัววิ่งด้วย ซึ่งมันมีโอกาสที่จะหลุดได้ แต่ว่าลูกน้องเราค่อนข้างที่จะโหดนะฮะ มันเลยแบบหลุดค่อนข้างยากมากอะไรแล้วก็อัพแข่งไปด้วย เพื่อให้มันหลุดยากกว่าเดิมอีก แล้วก็อัพไปอีก ไม่ใช่อัพวางไป แล้วก็อัพอัพโอเค เรียบร้อยนะฮะ การทันนะ ลูกน้องโคตรโหดอะ ตัวสุดท้ายผมจะวางแถวๆนี้แล้วกันนะเพราะว่าโค้งค่อนข้างแบบเป็นมุมที่ดีมากเลย ศัตรูมันอาจจะแบบมีการหลุดระยะบางตัวนะฮะแต่ว่าลูกน้องเราเยอะอยู่แล้วนะมันเลยจัดการได้ อ่าล่ะเรียบร้อยตอนนี้เราก็ได้คุกบอสห้าตัวไปเลเวลสองมาแล้วแล้วไม่สามารถวางเพิ่มได้ละก็หลังจากนี้นะฮะเราจะค่อยๆอัพทีละตัวเนี่ยให้กลายเป็นเลเวลสามก็คือ step เหมือนเดิมแหละคือแบบโคตร chill นะผมบอกเลย โอ้แล้วก็ตอนนี้มี My Checklist มาด้วย แล้วแล้วบอสบ่นอย่างเยอะอ่ะคือนี่เป็นไอเดียที่ค่อนข้างแย่มากนะฮะการใส่เสียงพากย์มาใน dialogue นะคือมันพูดไม่หยุดเลยอ่ะแล้วมันปิดไม่ได้ไม่ได้ด้วยผมแบบ mute cutscene ไปแล้วนะฮะแต่ว่ามันก็ยังพูดไม่หยุดเลยนะ <laughs> แต่ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวบอสมันก็ตายเพราะว่าคุกบอสเรา epic มากๆ
Nah, we'd win.
ฮะ <laughs> เดี๋ยว ไอ้ผู้หญิงเมื่อกี้พูดว่านายวีวิน มีม Gen Alpha มาเฉย ซึ่งตอนนี้ผมรู้สึกถึงความ awesome มากๆนะฮะของ tds นะผมรู้สึกว่าตอนนี้เครื่องผมไม่สามารถ run หกสิบเฟรมได้เพราะว่าลูกน้องคลุกบอสมันเยอะมากๆ คือแบบ tds เป็นเกมที่กินสเปคมากๆนะฮะไม่รู้ว่ามันจะกินไปไหนนะเอาเป็นว่าตอนนี้เนี่ยเราทำการอัพคลุกบอสเวลสามได้ครบทุกตัวเรียบร้อยก็ step เดิมนะฮะอัพเป็นเลเวลสี่ไปทีละตัวหรือก็คือเวลตันนั่นเอง อ๋อแล้วก็ด่านนี้มีการส่งตัว healer มาด้วยคือคือถ้าเกิดซอมบี้มันเดินตามนะฮะมันจะสามารถ heal เลือดได้เรื่อยๆนะแต่ว่าเขาตายไปแล้ว <laughs> คุกบอสโหดจริง และผู้หญิงพูดอย่างนานเนี่ยเมื่อกี้มันวิ่งมาครึ่งทางแล้วเนี่ยกว่าจะพูดอธิบายความสามารถมัน เอาจริงอีเวนต์นี้มันดูแบบมันดูค่อนข้างหลุดธีมมากเลยนะจากความคิดเห็นผมอะศัตรูมันดูเหมือนเป็นศัตรูจากโบราณสถานสักอย่างหนึ่งนะฮะมันดูแบบไม่ค่อยจะฮาโลวีนสักเท่าไหร่นะมัน มันแบบว่าประมาณเนี้ย แต่คือหลังๆไม่แน่ใจเหมือนกันอาจจะแบบมีตัวฟักทองเท่ๆมาก็ได้แต่ว่าตอนนี้คือแบบ ดูยังไงก็โบราณสถานอะ โอเคแล้วก็อัพบอสคุกบอสตัวสุดท้ายไปนะฮะเมื่อกี้เมื่อกี้หลุดคำว่าบอสมาเฉยๆนะโอเคพอเสร็จแล้วนะฮะก็เอ่อ spam Militant เข้าไปเลยนะสแปมเวลตันยังไงก็ได้ให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้คือเราต้องใช้ damage เสริมค่อนข้างจะเยอะมากเลยนะเพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องไปแคร์มันนะฮะอัพไปแบบมหาศาลให้ได้มากที่สุด เอาล่ะแล้วก็มาแล้วนะฮะสำหรับบอสเลือด สี่หมื่น นะซึ่งก็ถือว่าไม่ได้เยอะมากแต่ว่าสำหรับ สิบห้า wave เนี่ยก็ถือว่าเยอะอยู่ระดับหนึ่งแต่แน่นอนนะฮะเขาไม่ชนะหรอกนะเพราะว่าเอ่อคุกบอสเรามีมหาศาลมากแล้วก็ Militant มันระยะไกลด้วยมันเป็นข้อดีของมันสามารถยิงได้แบบไกลมากๆสาดแบบ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ สาดจนเกม lag เกมระเบิด อย่าลืมเก็บแบบของอีเวนต์ด้วยสำคัญกว่าการผ่านเด็กผ่านแล้วได้อะไรไม่รู้อะแต่ว่าเออเก็บของได้แน่ๆ ให้วางเองก็ได้นะฮะให้มันแบบคุมทางให้ได้เยอะที่สุดเลยนะ เสียงปืนโคตรก้องกังวานนะฮะจังหวะนี้ใกล้จะตายแล้วเหลือเลือดหมื่นเดียว สแปมเข้าไปอีก แล้วก็ถอยกลับมา ถอยตามบอสไปเรื่อยๆ ถอยไปอีก แล้วก็ไปอีก จบแล้วทุกคน bye bye อ่ะเฮือลืมถ่ายปกด้วยนะ <laughs> เอาเป็นว่าพี่แกหลับไปแล้วอ๋อแล้วก็มี cutscene ด้วยนะ มีแบบ cutscene มาแบบโคตรเท่อะไม่เห็นจะช่วยเราเลยอะเราเราสู้อยู่คนเดียวเลยอะ <laughs> พวกพวกนี้มาจากไหนอ๋อแล้วผมเผลอเป็น mute cutscene มันไม่พูดอะไรแล้ว เอาเป็นว่าในเรื่องก็คือเราโดนดูดเข้าไปใน portal นะฮะ แล้วก็กลายเป็น Night สองใช่หรือไม่ น่าจะใช่นะเอาล่ะประมาณนั้นแล้วกันนะฮะสำหรับการผ่านโหมด hard ในวันนี้นะ เรียกได้ว่าค่อนข้างจะ easy มากเลยอะแล้วก็ผ่านค่อนข้างไวพอสมควรนะ ถ้าเกิดคุณแบบเพิ่งเล่นแบบนี้แรกๆนะฮะ แล้วก็มีแค่คุกบอสคุณก็สามารถใช้วิธีนี้ในการฟาร์มแต้มอีเวนต์ได้นะ ก็ถือว่า work ระดับหนึ่ง หรือถ้าเกิดจะเอาผ่านเฉยๆก็ถือว่าง่ายมากๆนะสำหรับสูตรนี้ ง่ายกว่านี้อีกถ้าเกิดคุณใช้ minigun เป็น damage เสริมแทนนะ เพราะว่ามันค่อนข้างจะแรงกว่าเยอะเลย อ่ะนั่นคือทั้งหมดสำหรับคลิปในวันนี้นะฮะ มาแบบสั้นๆนะ แล้วก็ลาไปก่อน บ๊ายบาย